ก็ส่วนวันว่างๆของน้องแหวนก็จริงๆจะถือว่าว่างทั้งวันก็ก็ไม่เชิงอะนะคะ เพราะว่าเขาจะมี ฟิตเนสตอนเช้าออกแล้วก็ไปหาโค้ชตอน ช่วงกลางวันหรือบ่ายๆก็อาจจะเป็น ช่วงเวลายามเย็นที่แก ว่างเสร็จแล้วกลับมาที่บ้านเนี่ย หรือกลับเข้ามาในโรงแรมตอนช่วงที่เป็น week tournament เนี่ยแกก็จะ
ตอบคำถามแฟนคลับ ใน Facebook อะค่ะ ก็มีต่างชาติบ้าง แล้วก็มีคนไทยที่ช่วยแบบว่าเป็นกำลังใจให้เราค่ะ
นั่งตอบแฟนใน Facebook คือน้องแหวนเขาจะมี Facebook ของตัวเอง ชื่อก็ search ง่ายๆค่ะพรอนงค์เพชรล้ำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
สิ่งที่แฟนคลับให้กับแหวนก็คือให้กำลังใจอะค่ะ เพราะว่าถ้าแหวนตีมาเหนื่อยๆหรือตีไม่ดีบางครั้งก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับเนี่ยแหละค่ะที่ช่วยให้แหวนมีกำลังใจมากขึ้นที่จะ สู้ต่อไปอะ
เพราะว่าแฟนแฟนคลับของน้องแหวนเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นทุกๆอาทิตย์เลย เพราะว่า คนดูที่ไปเล่นที่ไปดูน้องแหวนเล่นในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะคอยติดตามผลงานของน้องแหวนไปตลอดเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าน้องแหวนเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดี หันมายิ้มกับ คนดูอยู่สม่ำเสมอเวลาที่เดินดูแกเล่นนะคะ
ค่ะเวลาว่างที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของแหวนนะก็คือเล่นเทนนิสกับพี่ชายอะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งอีกกิจกรรมยามว่างของแหวนนะคะวันนี้แหวนก็มาตีเทนนิสกับพี่วาวค่ะ เหตุผลที่แหวนเลือกเล่นเทนนิสนะคะก็คือคุณพ่อค่ะตอนแรกคุณพ่อก็ได้เริ่มเล่นแล้วก็พาแหวนกับพี่วาวกับพี่สาวอีกคนนึงได้เล่น
ก็ตอนแรกคิดว่าจะให้เป็นนักเทนนิสกันก็ด้วยความที่ หลายๆอย่างสภาพร่างกายหรืออะไร ต่างๆนานามันก็ไม่นั่นแหละฮะพ่อก็เลยพามันเล่นกอล์ฟ
ก็เทนนิสได้ช่วยในการเล่นกอล์ฟของแหวนก็คือ อ่าได้ช่วยได้ออกกำลังกายขาค่ะ ขาและแขนก็แข็งแรงเพราะว่าเทนนิสกับกอล์ฟก็เป็นกีฬาที่คล้ายๆกันด้วยอะค่ะ
ก็ เทนนิสกับกอล์ฟนะครับก็เป็นความสนุกที่แตกต่างกันนะฮะคือกอล์ฟเป็นลูกนิ่ง คือก่อนที่เราจะเล่นแต่ละช็อตเราต้องคิดใช่ไหมเราต้องคิดเอ่อต้องคิดต้องอะไรก็มีความเครียดในนั้นมีความกดดันแต่เทนนิสนี่เราไม่มีเวลาที่คิด ก็ลูกมาสถานการณ์ไงเราก็ต้อง <laughs> ต้องตีให้ได้ก็ตีตาม feeling อย่างเดียว
นอกจากเวลาว่างของแหวนนะคะที่เล่นเทนนิส ทำอะไรหลายๆอย่างก็นอกจากนั้นก็จะมาสะสมของที่เป็นสีชมพูอะค่ะ ของสะสมที่อยู่ในถุงกอล์ฟวันนี้นะคะ ก็ส่วนตัวก็ชอบสีชมพูค่ะก็เลยแบบสะสมสีชมพูคือแบบทุกอย่างที่เป็นสีชมพูก็ส่วนมากก็จะซื้อมาไว้อะค่ะก็เท่าไหนที่ไม่มีสีชมพูหรือไม่เห็นสีชมพูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบขาดความมั่นใจไหมก็ก็ไม่ค่อยนะคะแต่ก็คือแบบว่าถ้าเห็นก็สดชื่นสดใสขึ้นนะคะ นอกจากกิจกรรมยามว่างของแหวนแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแหวนค่ะเป็นวันสบายๆแหวนก็จะมาช่วยคุณแม่ทำอาหารค่ะ ค่ะวันนี้แม่ก็มาทำอาหารจานโปรดให้แหวนนะคะ ก็คือกะเพราไก่ค่ะแหวนก็ไม่ไม่เคยได้ทำอาหารนะคะจะทำไม่เป็นก็เลยจะมาเป็นลูกมือช่วยคุณแม่วันนี้ค่ะ <laughs> อืม หั่นไม่ค่อยเป็นนะคะ จะมานั่งกินกันละ เป็นไงมั่ง
วันนี้มือหนักไปหน่อยหรือเปล่า
<laughs> เผ็ด
ดีกว่าเราไปกินขนมปังที่เมืองนอกอีก
อร่อยมากเลยค่ะ กินหมดทุกวัน